เอาจริงๆพวกเราก็เล่นกันแบบจริงจังนะ แต่ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ช่วงหลังๆนี่กลายเป็นเกมตลกไปได้ มีคนไม่อยากเล่นว่ะ
มาละ
มีคนกดเปิดปิดเปิดปิด มีคนไม่อยากเล่น
อืม
สนามใหม่
มันเล่น
มันเล่นยังไง
อ๋อไอสนามที่ไอไอสนามที่วนหลายรอบอ่ะที่แข่งสีสีเหลืองในเกมผมจำได้
นั่นแหละ ไปเบย
มาแตะไปก่อนประจำไปก่อน
แจกไปก่อนแจกแจกแจกโบนัส
ประจำไปก่อน
แจกโบนัส
ประจำไปก่อนอุ้ยประจำไปก่อนดอกหนึ่งเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย เฮ้ย มีคนกดในตัด <laughs> เออ
นี่ไง นี่ไง
เอออุ้ย
นี่ไง
เครื่องบินเครื่องบิน เครื่องบินเฉี่ยวหัว เฮ้ย ยังไงลูกพี่
เฮ้ย เฮ้ยเล่นแง่เล่นแง่ไง
เล่นแง่เหรอ เอ้ย ไม่ทัน โอ้โห
เอื้อ โอ้โห
เกือบแล้ว เกือบแล้ว
ทำอะไรผมไม่ได้แล้วโอ้ผมรีบรอเลยเนี่ยโอ้
โอ้ เก่ง เก่งจังเลย
ไม่แรงเกิน
ไม่มีใครทำได้เลยว่ะ
เก่งจังเลย เก่งจังเลย
ทำไม
ไป เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้กัน
โอ้ยแรงเกินตามไม่ทันแล้ว
เอ้ยเอ้
ต้องถามลูกพี่แล้วลูกพี่แม่งแรงเกิน
ยเอ้ ยเอ้
ใช้โปรป่ะเนี่ย
ย
ถามจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแซงว่ะ เฮ้ยเฮ
แซงเหรอ้
ย อะไรเนี่ย
แซงเหรอแซงอีกเหรอแซง
เฮ้ย เฮ้ย กลับได้ กลับได้
เหรอ
กลับได้ สามร้อยหกสิบองศา
เหรอแซงเหรออุ้ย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 มีคนเล่นว่ะเฮ้ย
เออโดนชน
แกะปี
นี่ไง เต็มเต็มอ้าวโน่นโน่นโน่น
เล่นผมเหรอ เล่นผมเหรอ
มีคนเล่นแง่
เล่นเหรอ เล่นเหรอเล่นเหรออุ้ยอุ้ยเล่นเหรอ
โดนดิดิจิตอลเออ
เอาเอาเอาพังพังพัง
เล่นเหรอ ชอบ
เต้า ดิจิตอลดิจิตอลโอ้ยแรงเกิน
ว่าไงลูกพี่
เอ้ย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 อุ้ย
รถผมแรงกว่ารถผมแรงกว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมุนอุ้ยอุ้ยเอือ
โอ้ยไปแล้ว
เออ
ไปแล้ว ทิ้งคนแก่ไว้ข้างหลังดีกว่า ชนะว่าเมื่อกี้ใคร
ลูกพี่อยู่ไหน
เมื่อกี้ใครอยู่อันดับหนึ่งวะ ใครวะ
เฮ้ยเฮ้ยมันไส้ว่ะมันไส้มีคนขิงว่ะ
ไปวะ
ใครวะ เมื่อกี้อยู่อันดับหนึ่งอ่ะ ใครวะ คุ้นๆนะครับผม
เอ้
เหมือนคนที่อยู่อันดับสามอะฮะ
ยคนขิงอ่ะไอ้คนขิงอ่ะ
เฮ้ยเหงาอ่ะ อยู่คนเดียว
อ่ามีคนเหงาว่ะ
อยากอยากอยากโดนชนตูดอะครับ
ไม่เป็นไร เรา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 ปล่อยให้ให้คนที่หนึ่งเขาเหงาแบบขาดใจเลย
โด
มันเป็นแผนของเราไงเป็นแผนเราไง
เอ้ย
แผนเราเฉย อุ๊ย
เราจะเราจะปล่อยให้เขาเหงาแบบให้ขาดใจเลย
อ้าวจบแล้ว
เอ้ย จัดไปลูกพี่
เรื่องศักดิ์ศรีมันยอมกันไม่ได้
ตัวแรงด้วยนั่นน่ะ
รถอะไรเล็กที่สุดในโลก เล็กสัตว์ พามพาม
ค่ะ <laughs>
มุก มุกแบบว่าสมัยก่อนอะ
เล่นมุกเหรอเล่นมุกเหรอเล่นมุกเหรอ
เอ้ยมีคนตามมาว่ะ
เล่นมุกเหรอ
ไหนบอกจะไม่ตามมาไง
อุ้ย
เออเล่นมุกเลยนะเล่นมุกเล่นมุกเหรอ
เอ้ยเอ้ยไหนบอกจะไม่ตามมาไงเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย
เออเล่น อุ๊ย เล่น
อะไรเนี่ย <laughs>
มุก
ไม่แรงเกิน
มีคนชนตูด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย นิดเดียวเอง
เฮ้ย
<laughs> ดีนะอยู่ที่หนึ่งอยู่ เกือบแล้วกูเกือบแพ้ บึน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 เอ้ยบอดอยู่ที่สามเว้ย
ฮะ เยอะไรนะ
ไหนครวยอยู่ไหน เหมือนเหมือนคนหยาบคายอ่ะแต่ไม่ใช่ชื่อชื่อแม่ง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่ง
เฮ้ยผมไม่ได้ผมไม่ได้หยาบคาย
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
ถ้าหยาบคายต้องใส่ตัวเค
เอาไปไหนอ่ะ อินทัศ โด
ไม่ได้ไปไหน กำลังกำลังหยอด
ไปไหน หยอดน้ำมันเครื่องอ่ะเออลูกพี่เอื้อ
อีกหนึ่ง
อุ้ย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 
คนแก่คนแก่
เบื่ออุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเหรอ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 
เอาเอาเดี๋ยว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 เออลืมลืมลืมดู
เอา
อย่าอย่ามันลอยมันลอยรถมันลอย
เอา เอาเอาเอา
รถมันลอยรถมันลอย
เอาเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอเออโดนก่อน
รถมันลอย
นี่ไงก็ยิงนี่ไง
อุ้ยอุ้ย เออเหงาอ่ะ
เหงา
เหมือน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 อยู่อยู่
เบื่อแล้วเบื่อแล้ว
นี่ผมเข้าเซิร์ฟผิดหรือเปล่าวะ
อะโดอ๋อเหมือนเล่นคนเดียว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันเล่นคนเดียวอ่ะ
เออ
เอาว่ะ เหมือนเหมือนโดนดูถูกว่ะอินัท ต้องต้องจัดสักหน่อยดิ
เฮ้ย
เอา
สักหน่อยดิเอาให้คนแก่เขาไม่มีวันลืม
น่าจะเข้าเซิร์ฟผิดแล้วว่ะ
ตามไม่ทัน
ตามไม่ทันด้วย
เออตามไม่ทันแล้วลูกพี่แรงเกิน
ไม่ได้แรง
ไม่ได้แรงหรอกแต่ไม่ชนเลยไง
พวกเรากาก
ดูดิ
อุ้ย
ดูดิอย่างพลิ้วเนี่ย
เฮ้ยโคตรพลิ้ว
โอ้ย โอ้ย
ดูนี่ดูดิ
โอ้ย
ลุก <laughs> อินัทกู
โอ้ย
ขอหน่อยขอหน่อย
ภาพตัดเพื่อ ภาพตัดเมื่อกี้โอ้โอ้โอ้
โอ๊ยโอ๊ยเลย รถรถ
ยี่ยี่ภาพก็ตัดหน้ามืด
เออ เอ้ยนั่นโอ้โห
นี่ไง นี่
อะไรเอาเหรอเอาเหรอ
เอื้อ เอื้อ เอื้อ
ความ
ความ
จะสู้พี่งั้นเหรอ
เอ๊ะ แรงเกินแข็งแกร่งเลย
สู้พี่เหรอ จะสู้งั้นเหรอ
เอ๊ะ
เออเออเอาดิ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 
อื้อ อ่ะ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 เดี๋ยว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 
ไม่ให้ไปด้วย เบียดเลยเบียดเลย
กดฉี่ลัน
เบียดเลยเบียดเลยเบียดเบียดเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
ไม่ให้ไปความ
โอ้ย มีคนมา
เดี๋ยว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 
นี่นี่ไงนี่ไง
ช่วย
หมุนหมุนก่อนหมุนก่อน
นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงหมันไส้
หมั่นไส้ว่ะมีคนหมั่นไส้ว่ะ
หมันไส้หมันไส้
เอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
หนัก
ไส้หมันไส้
เอื้อ
เลี้ยวครับเลี้ยว
อ่ะโอ้ยรถลูกพี่แรงจังวะ
โอ้ย ผมใช้ไนโตรวีเทนไง
ในในตัวมีเทนด้วยนะ
คืออะไร
ไม่รู้ดิ
อยู่ดีก็พูดคืออะไร
เออ
ไอไอไอ เขาเรียกว่าอะไรวะ
ในตัส
เกี่ยวกับโกงโกงการแข่ง
โอ้โห
เอ้า
เกี่ยวเสยตูดอ่ะมีคนเสยตูดผมอ่ะ
อุ้ยว่า
เต็มเต็มอ่ะโอ้ลอย
ลูก
โอ้ยโอ้ย
ลำ
โอ้แพ้เลยอินทัสโอ
โอ้แพ้แล้วดู ลูกพี่โกง
พี่โปเหรอพี่โป
โกงโกงมีคนโกงครับ
มีคนโกงอ่ะใช้ใช้โปร
มีคนโกง
มีคนใช้โปร
ปะโร มีคนใช้ปังโอปังโอ
อ่าไม่ใช่เค
ฟรี
ยู ไอ นะผมไม่ได้หยาบคายนะ ท่านผู้ชมไม่ต้องด่าผมนะ
<laughs>
อืม
ด่าว่าควาย <laughs>
อุ้ย
ไอ้บัฟฟาโลอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ผมไม่ได้หยาบคายนะ
<laughs> ผมไม่ได้อยาก
ผมแค่ผมแค่ชื่อกล้วย
มามาเออเอาดิเอาดิ กินนิ่มว่ะกินนิ่มว่ะกินนิ่มว่ะ เอ้
อะไร
ยเฮ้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 ยโอ้โห
อะไร
โอ
นี่
้ยแรงเกิน
มีคนกินนิ่มว่ะ
เอาอะไรนิ่มผม perfect ทุกดอกเว้ย
เอ๊ะด่านนี้คุ้นๆไง เอ๊ะเอ๊ะว่าไงกว่าแล้ว
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ยฉันกันกัน
<laughs> กูว่าแล้ว
ทีเดียวกับพี่เลย
แตกสามกูว่าแล้วด่านนี้คุ้นๆกำลังจะพูดเลย
นี่
กำลังจะพูดเลยเฮ้ยด่านมันคุ้นๆวะอ๋อลืมไป มันเล่นแรงไม่ได้
เจอจบแล้วได้เออดิ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเปลี่ยน นี่เปลี่ยนด่านแล้ว
สวย สวย สวย
เฮ้ยแรงเว้ย โตโยต้าเหรอ
แรงไปก่อนเลย
มาดิ
ไปก่อนเลย perfect ทุกดอกครับ
เอ๊ะด่านนี้มัน
อุ้ยลูกพี่คนเป็นทุกดอกว่ะ
อ๋อได้อยู่
เฮ้ยคุณคุณใช่ไหม
โอ้แรงว่ะลูกพี่กู
perfect ทุกดอกไง แล้วไม่แรงได้ไง
รถผมแรงนะแต่แม่งเออเฮ้ยเดี๋ยวชนเดี๋ยวชน เอาว่ะเอาว่ะเอ้ยท้าชนเรียบร้อย
ชนเพื่อ
โอ้โห
แตกหนึ่ง
นี่มึงแล้วอ่ะ
โอ้ perfect ทุกรอบ
โอ้ อะไรวะ
เปลี่ยนรถดีกว่า
เอาอะไรมาก็กดผมไม่ลง
คีโมอีกแล้ว
อุ้ยเอาว่ะ
ขิง
เออต่อให้เอาอาเจ็ดมาเลย สามคันเลยมา
โตโยต้าดีกว่า
อุ้ยไม่เอา
อะไรก็ได้มาเลย
แต่ต้องลา
ไม่กลัวหรอก
<laughs> ขิงขิงขิง
เอาว่ะ
สวย
ไปแล้ว
สวย
กูชิป
สวย
ช็อตชิปอะไรวะเนี่ย
ไปละ ไปละ
ผมเนี่ย
ไปละ ไปละ
เอ้ย
เอ้ยมาว่ะ เฮ้ยบอดมาว่ะ
เอ้ยบอทมาว่ะ
บอดมาว่ะมาว่ะมาเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะ
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ผมจะแพ้บอดแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ เอ้ยมีคนแซงมีคนแซงเอ้ยแซงบอทได้ปะเนี่ยผมแซงบอทได้ปะเนี่ยผมแซงบอทได้ไหม
เป็นไป ไปไม่ได้
เอ้ยแซงไม่ได้เออ
นี่ไง
อี
โต
เป็น
ที่แรง
โยต้า
ไปไม่
กว่า
กู
ได้
เฮ้ยเอาใหม่ดิ โอ้พลาดแล้ว
สวย
โอ้ยพลาด
ไม่แซง
โอ้ลูกพี่แรงว่ะ
ต้องมีสมาธิ ต้องมีสมาธิ
เอ้ยไม่แซง
ไม่แสงเฉย
ไม่แซง
โอ้ยเครื่องแตก
ไม่แซงอ่า
เอ้ย มีคนแตก
เอาเอ้ย ไม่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 
เครื่องแตก
เอ้ยเอ้ยซี
ไม่เปิดเร่ง
ยู วายไปไหน
ไม่เปิดเร่งมันต้องเปิดเร่งด้วย
โอ้
โอ้
โหดเกิน โปรอ่ะ ต้องเปลี่ยนสนาม
อ้าวเปลี่ยนละ
ไปเล่น
โอ้ยแพ้
พลาดว่ะ
โอ้ย
พลาดว่ะ
มีคนพลาด
หมดแล้ว
ผมเนี่ยแหละพลาด
พลาดผมก็พลาดพลาดเกียร์สองว่ะ
ผมพลาดสองเกียร์
ยังได้อยู่อ่ะ
เอ้ย โอ้โห แรงกันไปไหนเนี่ย
ยังได้อยู่อ่ะแต่เกียร์เออเกียร์เกียร์เออไม่พลาดว่ะยังได้อยู่อ่ะแต่ตั้นหมดว่ะ
ต้องได้แล้วผมอ่ะ ต้องมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้บอทไอ้บอทมาแล้วเว้ย
เอ้ย บอดแซง โดนบอดแซงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ผมต้องผ่อนว่ะถ้าไม่
ไม่น่าหรอก
ผมแพ้ผมแพ้
ผ่อนเครื่องแตก
เออมันต้องผ่อนยังไง
ชิปพลาด เออ
เฮ้ยเอื้อ
เอา
โอ้แตกว่ะ
เอา มีคนพลาด เอาเอา
อุ้ย
หุ้ย ชนะว่ะ <laughs> ชนะ
โอ้โห
มีคนไปชนต่อ
มัวแต่มองกระจกหลัง
มีคนไปชนอะไรสัก
ไม่ได้
สักอย่างหนึ่ง
ชนชนเสาเสา
ต่อหม้อสะพาน
ใช่เสาตอม่อเลย
นี้เหรอ
ซูปรา ซูปรา
ไม่เคยเล่น
ป้าทำอะไรไม่ได้ว่ะอุ้ย
โอ้ แรง แรง
รุนแรงว่ะเฮ้ยไม่ไปหรอกไปหรอก
เอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวนะ
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวนะ ด่านนี้มัน
แรงเกิน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ด่านนี้ต้องสโลว์ว่ะ
โอ้ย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 
เฮ้ย
เออโอ้
โอ้ย
เบรก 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 โอเคได้อยู่
เฮ้ยดีว่ะทันว่ะสโลว์ทันว่ะ
โอ้ รถมันแรงเกินอ่ะ ซูเปอร์ จบแล้ว
โอ้นี่มีแล้วว่ะ
อุ้ยเมื่อกี้ไถเลยสนามไถไถ
ไถ
เล็กซัสสัตว์เลย
ไม่ใช่ เซนทรา
ด้วย
เซนทราในเขื่อนไซทัน โอ้ย กดพลาด โอ้ จบแล้ว
เฮ้ยบอดมาว่ะไม่ให้เราใส่ก่อน
แล้ว
กดพลาดอ่ะ โอ้ อะไรวะ
เฮ้ยจบแล้ว
เอาเรียบร้อย มีคนแตก ลืมสินะ
โอ้ย
ลืม
เอ๊ะ
ลืมเปิดคันเร่งว่ะ
เอ๊ะ พลาดพลาดแล้วลูกพี่ไม่พลาดแล้ว
เออ มีคนลืมอ่ะมีคนลดแรงว่ะ
เฮ้ย
มีคนลดแรง
เฮ้ยเอาวะแรงเกิน
แตกสิครับ
แตกสิครับ
ไปลูกพี่แพ้แล้วเปลี่ยนด่าน
รออะไรวะ
<laughs> เปลี่ยนโหมด
โอ้โห
เปลี่ยนด่านอะไรเป็นอะไรอ่ะดิฟเหรอ
<laughs> เอาอะไรดีที่มันหนุกๆ เอาอะไรอีก Circuit Circuit
ฮะ
Circuit Circuit บึ้น บึ้น นะครับ โอ้โห
ชนไปก่อน ชนไปก่อน
เอา
ชนไปก่อน
เอาแต่ต้นเกมเลยเหรอ เกินไปลูกพี่
ก่อน
ถอยดิ อินทัศอะโอ้โห
โอ้ย
เกะกะ
อ๋อ
มี มีคนใช้ในตัด โอ้โห รถแม่งลอย เดี๋ยว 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 หนีไปไหน
เฮ้ย
อ้าวลูกนวล
อันนี้
เฮ้ยมันแซงว่ะ
นี่
เฮ้ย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 
นี่นี่ไงนี่ไงแซงเหรอแซงเหรอ
ยังยังยังได้อยู่ได้อยู่
แซงเหรอ
แซงก่อนแซงก่อน
แซงเหรอ
ยาว
อยู่เซิร์ฟคนเดียวอ่ะเนี่ย เออ
พูดเยอะพูดเยอะนำแล้วพูดเยอะ
โอ้ย
เอือ เต็มเต็ม
<chuckles>
เต็มเต็ม <laughs> เต็มเต็ม เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ร้อย
ไปร้านหนึ่ง
อยู่คนเดียวเหรออยู่คนเดียวเหรอ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมีคนตามอ่ะมีคนตามอ่ะ เต็มที่เลยเมื่อกี้
โอ้ย
อยู่ดีก็ได้ช็อตฮา
เจอมา
ไล่บี้ครับไล่บี้ฮะ
ตามสุดอะตามสุดอะเฮ้ยทำไมเบื่อ
อุ้ยลูเมียว
ฮะ
ไปไหนแล้ววะเนี่ย ปินปินมีคนปลิ้น
เบื่อ
อ้าว
มันเป็นแผนไงมันแผนนี่ไงนี่ไง
เออรถลอย
ไปแล้ว
เอ้ยบอดมาไงวะเนี่ย
เอ้ยบอทมาว่ะเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ยอมไม่ยอม บอทไม่ควรได้ที่หนึ่ง ได้ไม่ได้ไม่ได้
บอดไม่ควรได้ที่หนึ่ง
ไปแล้ว
บอดไม่ควรได้ที่หนึ่ง
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยควัน
โอ้ยฝุ่นฝุ่นโอ้ยใครใครทำฝุ่นวะเนี่ย
โอ้ยฝุ่นฝุ่นฝุ่น อินทัศโอ้ยบอดบอดฝุ่นเยอะ
โอ้ มองแทบไม่เห็นเลย
ที่หนึ่งนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง มีฝุ่น
อืม เออ
อะไรมีคนในตัดหมดเหรอ
อ่า
เอ้ยไม่หมดหรอก
จริงเปล่าเออเอาเรือคว่ำเลย คว่ำ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เอาเอาไอ้อินทัศเอา ที่เดียวกันเลย คือกะจะมาเล่นแบบเออเครียดด้วยฮาเฉย เฮ้ยมาว่ะ
รีรีรีมีคนมีคนจะเล่นว่ะเอ้ยทำปูนทำทำไป
มาว่ะมาว่ะ ไม่ไม่ไม่เล่นจะแซง ไม่ได้รุ่นพี่แซง
ทำปูนให้เขาหน่อยทำปูนให้เขาหน่อย
รุ่นพี่ชนะที่หนึ่งมาเยอะโอ้ย
ปูนให้เขาหน่อยทำ
ฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะหลบหลบ
ไปควันให้เขาหน่อยไปควันให้เขาหน่อย
ฝุ่นฝุ่นเยอะหลบหลบบอกให้หลบอุ้ย
ไปควันให้เขาหน่อย
กูบอกอุตส่าห์บอกให้หลบ ขวางทางเฉย
โอ้มันเป็นแผนไง
แผนที่โคตรแย่
โอ้ย ไม่เอาแล้วนะ นะ
ฝุ่นอย่างเยอะเลย ฝุ่น พี เอ็ม สอง สองจุดห้า เป็นเนี่ยถามจริง เยอะขนาดนี้
โอ้ย
เออกินนี่มีแล้วว่ะ
เออมีคนกินนิ่มมาเว้ย
อืม
กินนี่มา โอ้คุณนี่มัน
โอ้ยแรงเกิน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมผมยอมผมยอมตอนนี้ไม่ยอมที่ไหนแล้วนี่ไง
แรงเกิน อะไรนี่ชนเลย
ชน
โอ้ย
ปิ้นเลย ไม่ยอมอ่ะมีคนโกงอ่ะโดไม่ยอมไม่เล่นแล้วมีคนโกง
ไปไปไปเลิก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 เฮ้ย
มีคนโกงอ่ะแม่งแย่ว่ะ report report
ที่หนึ่งมันรู้สึก
เลิกเล่นแล้วใช่ไหม
report report
ที่หนึ่งเนี่ยมันรู้สึกอย่างนี้นี่เองว่ะ
report report